อย่างน้อยๆเขาบอกเลยว่า อะไรนะคะ
เรื่องแบบนี้เป็นแค่ฮอกกี้ลาวแล้ว
นั่นไงเฮ้ยตอนนั้นตอนนี้ร้อยแก้วนะเขาได้มาโอกาสเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอ้ยเอ้ยได้เลย
เฮ้ยแววนี้เข้าทีมเลยร้อยแก้วเห็นโค้ชเขาก็บอกอยู่ว่าท่านี้มันยากมันได้หลายทีแล้ว เฮ้ยได้นี่นะ ร้อยแก้วจับไปบินบินหน่อยดิเมื่อกี้เดาได้กี่ที
ไม่ได้นับ
เขาก็พร้อมตลอดจริงๆเห็นไหมโอ้ยเขาพร้อมมาก เดี๋ยวเขาไม่ได้ซ้อมเดี๋ยวโค้ชว่าพ่อเอา
อันนี้โค้ชเห็นด้วยค่ะโค้ช
โค้ชก็เห็นเหรอ ชอบ เออนี่ฮะตอนนี้ พี่สอนน้องน้องก็ทำนิ้วได้
หนูชอบดูม้าแต่ละคนมากม้าแต่ละคนคือสีสันมาก
เอาเห็นหวัดดีก่อนคนแรกเลย นี่โอ้โห โอ้
เพราะถ้าเล่นสนามใหญ่ก็จะมันเลยเดี๋ยวให้ลองลองให้ลองร้อยแก้วมาเล่นดู
ไหวหรือเปล่าเฮ้ โอ้ยน่ารักเอ้ยลืมข้างล่างลืมข้างล่าง
ตาเหี่ยวมา
เฮ้ย แล้วก็อยู่อย่างนี้ได้เลย
ให้อยู่นี้ประมาณสักสามสิบวิ หรืออาจจะเลี้ยงไปเลี้ยงมา
มันอยู่ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากผมทำได้ลูกผมทำได้เลยครับโค้ช
อ่าลอง
<laughs> ไม่ยากไม่ยากแล้วแก้วลองดูดิ
หนูว่าหนูได้
ไม่ไม่ยากลงข้างล่างลงข้างล่าง
ยากไหม ไม่ยากไม่ยากแล้วแก้ว ถ้าทำได้นี่คือผมได้คัดตัวเข้าเข้าเข้าทีมเลยนะ
ให้อยู่ในทีมเลย
เอ้ยโอ้โห ร้อยแก้วเฮ้ยร้อยแก้วเดี๋ยวก่อน
ครั้งอย่างน้อยอย่างน้อยต้อง
ไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้เราเรายังไม่เอาเดี๋ยวเราคัดใหม่เราคัดใหม่ และนี่คือกำลังวอร์มอยู่ใช่ไหมครับโค้ช
กำลังวอร์มกำลังวอร์มแล้วเดี๋ยวจะแยกสามกลุ่ม
นี่คือกำลังยืดก่อนนะวอร์มก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ยืดก่อน ได้ได้เนี่ยคือต้องหนึ่งสมาธิตาต้องมองอยู่ที่ลูกเพราะฮอกกี้ลูกมันเร็วไม่เหมือนลูกฟุตบอลใช่ป่ะ คือมันต้องเร็วตามอง
เฮ้ยอยู่ได้เว้ย เฮ้ย ไงร้อยแก้วไงเฮ้ยโอ้โหไม่หัวแล้วโค้ชโอ้โหเฮ้ยอันนี้คือโค้ชของสาธิตรามเรานะฮะตอนนี้ร้อยแก้วนะเขาได้มาโอกาสเข้ามาเฮ้ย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 แววนี้เข้าทีมเลยร้อยแก้วปีนี้เข้าทีมแล้ว
โอ้โหเอ้ยเอ้ยได้เลย
เฮ้ยโค้ช
เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่านักฮอกกี้ที่นี่มีจุดเด่นคือยังไงรู้ไหม
คือ
สวยทุกคนนี่แล้วเราวันนี้เรามาดูพี่น้ำด้วยนะรุ่นพี่ม หกเขาจะลงแข่งกีฬาสาธิตเป็นปีสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เพราะปีหน้าเขาอยู่มหาลัยแล้วให้มาเห็นการฝึกซ้อม
ของ
กีฬาฮอกกี้
ฮอกกี้เพราะมันก็จะกีฬาสาธิตแล้ว
ใช่แต่ว่ากีฬาสาธิตเนี่ยที่ปีนี้ฮอกกี้เขามีความหวังเราก็เลยจะมาดูพี่ๆเขาซ้อมกัน
อือฮึ
อ่าคุณแม่พี่น้ำเอ้านี่ไงหันไปหันมาคุณแม่อยู่นี่เลยโอ้คุณแม่โอ้โหคุณแม่ครับผมรออยู่ตั้งนานครับ <laughs> นี่พี่น้ำ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยครับ
เก๊กฮวย
อันนี้คุณแม่น้องน้ำอันนี้คุณแม่น้องอะไรครับ
น้องเต็งเต็งค่ะ
น้องเต็งๆเป็นผู้
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเหรอครับแล้วนี่คุณแม่น้องอะไรดีครับเนี่ย
ป้าดันเต้
เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นในสนามใช่ไหมฮะปีที่แล้วร้อยแก้วไปกีฬาสาธิตที่เชียงใหม่
ใช่
ร้อยแก้วได้ไปดูฮอกกี้ทันไหม
คือไปไม่ทัน
เออเพราะฉะนั้นปีนี้เราจัดเราจะต้องมาดูนี่ก่อนเลยดูตั้งแต่ซ้อมเลยยันแข่งแล้วปีนี้เราหวังแค่ไหนครับกีฬาแต่โอ้ยโอเคโอเคหวังเหรียญทองเลยใช่ไหม
หวังหวังเหรียญทองเลย
เฮ้ยต้องพูดอย่างนี้เราต้องขู่เขาไว้ก่อน เออเดี๋ยวเราต้องคุยก่อนถ้างั้นเดี๋ยวเราจะให้ร้อยแก้วพาไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของพี่ๆดีกว่าเนาะน่าจะเป็นมีมีเด็กมหนึ่งบ้างไหมฮะ
มีค่ะ
อ้าวมีน้องด้วยร้อยแก้ว
มีปหนึ่งด้วย
แล้วร้อยแก้วจะลงเลยไหมอ่ะเมื่อกี้เดาะได้แล้วอ่ะ
ยังยังไม่ลงยังไม่ลง
เดี๋ยวพ่อขอดูตอนน้องน้ำซ้อมหน่อยจำได้ยัง
ทำได้แล้ว
ต้องเห็นไอ้นี่ก่อนถึงจะจำได้ใช่ไหมอัน่นี้น้องอะไรนะครับ
ใช น้องฟ้าใสค่ะ
น้องฟ้าใสกับน้องน้ำอันนี้เป็นโก
เป็นโก
อันนี้เป็น
นักวิ่งค่ะ
นักวิ่งได้ข่าวผมบอกว่าน้องน้ำนี่ประกบตัวต่อตัวเลยใช่ไหมโค้ชสั่งประกบนี่ประกบแจเลยใช่ไหมแทบไม่ได้ขยับอ่ะเดี๋ยวไปซ้อมก่อนเดี๋ยวโค้ชเรียกแล้วตอนนี้โค้ชเขาเริ่มจะไอ้นี่ละ
ใช่ ใช่
บลีฟ
บีบแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปลองดูวันนี้เราขอเข้ามาแล้วว่าเข้ามาดูได้ว่ายังไงบ้างเอาอันนี้มาสาย
ใช่ อ่ะฮะ
มาสาย
แต่เราก็จะต้องมาซ้อมเพื่อสาธิตสามัคคี เพราะตอนนี้เดือนนี้ สามสิบพฤศจิกาเราจะแบ่งเลยกลุ่มว่าใครเล่นอะไรเล่น indoor หรือเล่นทีละไซส์นะครับ
เมื่อกี้เดาะได้กี่ที
ประชุมแล้ว
ไม่ได้นับ
ฟังก่อนนะฟังก่อน
ไทยเดี๋ยวเลิก
ปีนี้สาธิตรามมีสิทธิ์
ต่างหาก
อ๋อ
นะครับ
แค่ไหนครับ
เพราะว่าเทรนเนอร์ไทยเนี่ยจะดูตัว
ก็น่าจะทองมั้งครับ
นั่นไงเหมือนแม่เลยกลุ่มแม่เมื่อกี้ก็บอกว่าทอง
ยังไม่แข่งก็ต้องทองไว้ก่อน
ถูกต้องครับ อันนี้เรามาเจอรุ่นพี่สาธิตรามนะครับที่จบไปแล้วน้องน้องอะไรนะครับ
กัปตันครับ
ฮอกกี้อ่ะมันมีเสน่ห์ยังไง
เสน่ห์ครับฮอกกี้เนี่ยได้ทั้งขาทั้งแขนก็ใช้ใช้แขนแบบ ตีด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยไงครับ
ฮอกกี้คือใช้ขาวิ่งส่วนลูกนี่ใช้ไม้เลี้ยงจะตี
ใช่ไม้เลี้ยงแล้วก็ตีด้วย
พี่กัปตันเดี๋ยวต้องไปสอนน้องไหม
ต้องต้องไป
ต้องต้องไปใช่ไหมแล้วปีที่แล้วโอ้โห
อินซี
เฮ้ยยังไม่ทันหันไปไหนเลยเขาพร้อมขนาดนี้เขานี่เขาต้องซ้อมหรือเขาถ่ายรูป
เขาเห็นกล้องแล้วต้องมือต้องมา
เฮ้ยหลายๆคนพูดอย่างนี้นักกีฬาฮอกกี้ที่นี่พอกล้องมาปั๊บ โอ้โหพร้อมตลอดกล้องมาปั๊บ พร้อมตลอดเห็นไหมพอกล้องมาปั๊บเขาก็พร้อมตลอดจริงๆเห็นไหมโอ้ยเขาพร้อมมาก เดี๋ยวเขาไม่ได้ซ้อมเดี๋ยวโค้ชว่าพ่อเขา
อันนี้โค้ชเห็นด้วยค่ะ
โค้ชก็เห็นเหรอ
เป็นดารา
ชอบมากเลยเหรอโอ้เราทองไหมเราทองไหม
ทองแน่นอนค่ะ
อ่ะเห็นไหมทุกคนบอกว่าทองแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราดูวิธีการซ้อมก่อน
ทองแดง
เขาไปซ้อมกันหมดแล้วเรายังแต่งตัวอยู่เลยเราเป็นอะไรเนี่ยเราเป็นโก
เป็นโกค่ะ
อ๋อหลายๆอย่างนี่มันจะต้องมาโดนเราได้ด้วยใช่ไหมโอ้โหแข็งอะ
ใช่ค่ะ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
เยอะขนาดนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ พร้อมพร้อมไหม
ไม่พอค่ะ
ยังไม่พร้อมเอาคนพร้อมก็ได้เอา
อ้าว
เออยังไม่มีใครพร้อมเหรอ
งั้นทำพร้อมกัน
นี่ไงเออ อ้าว
อ่ะ
มันมันเห็นโค้ชเขาก็บอกอยู่ว่าท่านี้มันยากมันได้หลายทีแล้ว เฮ้ยได้นี่นะ นี่ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่แต่เบอร์ยี่สิบเก้านั้นขโมยซีนอ่ะคนกำลังดอกเบอร์ยี่สิบเก้านี่มาชูสองนิ้วเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะอ๋อนี่คือการหัด control ลูกใช่ไหม
อุ้ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับโอ้โหแม่มารยาทของน้องๆทีมฮอกกี้นี่น่ารักมากๆเดินมาก็หวัดดี
ให้แบบอยู่บนไม้ค่ะ ให้แบบ
นี่เมื่อกี้เขาก็ทั้งสงสัยอยู่ว่าไม้มันงอหรือเปล่าคือมันเป็นทรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออตอนนี้คือน้องๆผู้หญิงเขากำลังซ้อมเดาะลูกอยู่ร้อยแก้วเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปเตรียมไม้มาซ้อมเดาะลูกด้วย
มานี่เลย
อ่ะเราไปนี่เลยมานี่เลย <laughs> เราไปนี่เลยเราต้องเลี้ยงลูกให้เชื่องอยู่รอบตรงเนี้ยคือการคลองบอลร้อยแก้วลองดูสิ
ให้เชื่อ เฮ้ย
วนไป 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 อ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าหนูว่าอันนี้ยากกว่ากอล์ฟอีกมั้ง
นี่ครับเรามาดูน้องน้ำ นิ่งมาก เดี๋ยวเราไปดูคนนี้บ้าง เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยครับ
รู้สึกผมรู้สึกดีมากเลย <laughs> แล้วแก้วมาดิดิเพื่อนหนูอะผมเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกดีมากเลยครับ
โอเค
เราต้องทำแบบนี้ไว้
ป๊าป๊าเขาได้เปรียบอะหญ้าเขามันเรียบกว่าหญ้าเรา
เอาก็เอากลวยมาวางตรงนี้สิครับไปลองดูนี่มันจะเป็นยังไง
ไม่ไม่เราเรามาปุ๊บเราต้องหญ้าเราต้องแบบ คือยากๆเลย
ติ๊กเจอร้อยแก้วอ่ะเขามาลองหัดเล่น แล้วน้องคนนี้ก็มาเรียนมาแรกคนเนี่ยเห็นไหมพอเริ่มพอเริ่มนิ่งปุ๊บอ่ะเขาจะอยู่กับลูกได้แบบจริงจังเลยกีฬาทุกชนิดเนี่ยทำให้เรามีสมาธิ
ป๊าป๊าหนูได้เทคนิคแล้ว
อะยังไง
ถ้าเราค่อยๆตะล่อตะล่อตะล่อป๊าป๊ามันจะน้อยมันจะช้าใช่ป่ะ
เอาร้อยแก้วดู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 ตรงนี้
ไม่ถ้าถ้าหนูจะทำแบบเนี้ยพออย่างนี้ปุ๊บใช่ป่ะ
อ่ะ
มันเกินมาตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
เราก็ตีกลับมาเลย
ตอนนั้นคนอื่นเขาแย่งบอลเธอแล้ว
แล้วพอมันเกิน
เธอต้องเลี้ยงให้ติดไม้ดิ
มีให้ติดมา
นี่ดูคนนู้นเขาเลี้ยงติดไม้เห็นไหมทำด้วยอันนี้ตอนนี้มาซ้อมเป็นโกบ้างย่ออ้าว
ดูนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยอมเขาไม่ยอม
เอาก็ต้องทำตามเขาให้ได้ดิเขาฝึกซ้อมเป็นโกนี่เห็นไหมแบกอ้าย่อเห็นไหม เออ เอาแล้วครับมาอีกคนนึงแล้วเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดแหมพอหันกล้องมาปั๊บ เฮ้ย แหมทีมสาธิตรามเราไม่ธรรมดานะครับอย่างน้อยๆเขาบอกเลยว่า อะไรนะคะ
เรื่องแบบนี้เป็นแค่ฮอกกี้ลาวเหรอ
นั่นไงเฮ้ยตอนนั้นเจอปิงปองปิงปองก็บอกแบบนี้ นี่คือมารยาทของเด็กสาธิตรามอย่างหนึ่งนะอ่าไม่เชื่อลองดูนะผ่านมาหาปั๊บ เห็นไหมสวัสดี พอหันมาปั๊บสวัสดีครับเห็นไหมนี่มารยาทของนักกีฬาฮอกกี้สาธิตรามเราเหมือนกัน
เขาแบบดอกกันเก่งมากอะ
นี่เขาเดาะแล้วส่งกันด้วย
ส่งแล้วก็ดอกส่งดอกส่งดอก
เดาะคือการ control หัด control หน้าไม้อ่ะใช่ไหม แล้วจริงๆเราอยู่ในสนามเราเดาะแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับผม
เล่นท่าครับ
จริงว่า
ก็แบบเดาะไม่ให้มันเกินไม่ให้มันเกิน
เดี๋ยวก่อนคุณเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วคุณเดาะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ต้องแบบเดาะต่ำๆครับ
อ๋อเดาะวิ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
แต่ถ้าทำได้ก็ก็ดี
เอ้า นี่เห็นไหมร้อยแก้วอ่ะส่งมาทางนี้บ้างดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยร้อยแก้ว ร้อยแก้วโอ้โหมันวิ่งแล้วจังหวะนี้
อ้าวขอโทษ
ร้อยแก้วเอาให้ดีด้วย ร้อยแก้ว ร้อยแก้วเฮ้ยร้อยแก้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันโดดตรงนี้เลยอะ
เอาใหม่เอาใหม่เออเออดีว่ะสนุกดีว่ะ
งั้นเอาจากน้องก่อนก็ได้
อ่านะอยู่ ร้อยแก้วจับไปบินบินหน่อยดิ ดูพี่เขาจับดิเห็นไหมอ่ะลองดู
แบบสั้นๆ
เออนี่ฮะตอนนี้ ที่สอนน้องน้องก็ทำยังไม่ได้
ปาโดนมือเลย
เหรอ เอาคนนู้นยังไม่เจ็บเลยเอาคนนี้เมื่อกี้ไม่โดนหน้ายังไม่เจ็บเลย
เดี๋ยวก็ชิน
อืมอ่ะผมโยนให้คุณตีเลยได้ไหม เฮ้ย ร้อยแก้วโอ้
ป๊าป๊าเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มพี่ๆเขาบ้างค่ะคือเห็นเป็นกลัวอย่างนี้นะเขาจะแบบใช้นู่นอย่างเงี้ยช้อนขึ้นมาแล้วก็ข้าม
อ่ะ เอาดูดิดูดู ยกด้วย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยยกได้ด้วย อ้าวเอาเข้าหลุม เอามาแล้วดูดูดูเนี่ยคนนี้เก่งเมื่อกี้ปาโอ้โหยกได้ด้วย
ก็ช้อน
เอ้า
แล้วป้าแล้วป้าต้องลองไหมเนี่ย
เป็นไงบ้าง ไม่เขาฝึกซ้อมมานานดูดิเห็นมันเลี้ยงเลี้ยงติดเลยเห็นไหม ลูกกับไม้ติดกันเลยอ้าวนั่นไปไหนน่ะ
ป้า
เล่นไปไกลมาก
ป้าป้าโฟกัสที่เขายกลูกขึ้นใช่ไหมป้า
อ่า
หนูโฟกัสไม้เขาหนูชอบดูไม้แต่ละคนมากไม้แต่ละคนคือสีสันมาก
อ๋อใช่เอาดูนะเออไม้เอานั่นด้ามเขียวนี่ด้ามส้มคือตอนนี้เขามีแบ่งนะครับใครแพ้วิดพื้นสิบนะครับ เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาไปกล้องไหนดีเนี่ย เอาเอาเฮ้ยเอา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเหมือนจะแซง
อ๋อ
เขาแข่ง
เขาแข่งกันมาเขาไม่อยากวิดพื้น
เออ
ผมว่าเสมอ
เฮ้ยไม่แน่อันนี้มาเอาเราต้องระวังด้วยนะเข้าหน้าเลยนะเนี่ย เอา
ช้อนปุ๊บหน้าปึ้ง
นี่ตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่ครับเอาเอามันไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามต้องข้ามเอาตีกลวย เอาแล้วครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเอาคนนี้มาแซงอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ๋อคนนี้หยุดพักลูก เฮ้ยเอานี่ติดอันนี้มาก่อนแล้วนี่แซงแล้วแซงเฉยเลย
มาทุกคนคะป๊าป๊าเขาก็มาอยากลองเดาะลูกดู โยกกล้องปุ๊บนี่ทำไม่ได้เลย
ยังไอ้แก้วดู
เห็นไหมให้ดู อะไรของป๊าเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ป๋าเป็นสิบทีเลยนะ
เออเออ
เออเออเออมันต้องอย่างนี้มันต้องเข้าข้อ
เออป๊าป๊าเวียงเวียงเวียง
เหวี่ยงอะไรเล่า
หมุนหมุนหมุน
เอายัง
เฮ้ยอะไร
เอายัง เอายังเฮ้ย เอาถ้าน้องว่าผมเซียนไงฮะทำสูงๆเอ๊ะเป็นไงล่ะอันนี้ได้ข่าวว่าเป็นรุ่นพี่จบไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่มหาลัย
ใช่ครับ ก็มาดูสอนน้องครับ
คือเดิมนี้ก็คือเป็นนักกีฬาฮอกกี้ของโรงเรียนเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นกัปตัน
แล้วตอนนี้โอ้เป็นกัปตันทีมด้วยปีนี้สาธิตรามเราแชมป์ไหมครับสาธิต กีฬาสาธิต
คือ ก็
คุณอย่าพูดอย่างนั้นนะ
ไม่อยากพูดว่าแชมป์ครับ แต่ว่าเชื่อว่าทีมเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ทำไมเมื่อกี้ผมถามน้องๆทุกคนเขาบอกว่าทองครับ เมื่อกี้เห็นซ้อมอยู่ฝั่งโน้นเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมทำไมคุณซ้อมเสร็จเร็วกว่าเขาอะแล้วแกดูดิ
เปลี่ยนฐานครับเปลี่ยนฐาน เป็นฐานเปลี่ยนฐานใช่ครับ
เปลี่ยนฐานอันนี้มอะไรครับโทษทีฮะ
มสามครับ
มสามเลยแกเป็นรุ่นพี่นี่ก็มามสาม อ่ารุ่นเดียวกับหนูเลยเห็นหวัดดีก่อนคนแรกเลย นี่โอ้โห โอ้
เป็นเรือ
โค้ชครับอันนี้คือหัดตั้งไข่ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นให้ผมดอกอันนี้ก็ทำไมครับ
อย่าให้ไข่ตกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คลิปนี้คลิปนี้จะมีคนดูเยอะเราก็ต้องเล่นให้มันเป็นด้วยไม่ใช่ว่าจะหล่นอย่างเดียว เออ เออ เออนะอ่ะ เออเออเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย เอา
ผมผมเล่นกล้องไง
เล่นเล่น นะพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อนะ <laughs> อันนี้เป็นไงบ้าง โค้ชไม่เห็นเอามือแตะแล้วก็วิ่งสิ ไม่ได้เหรอ
อย่าครับผม
ผมเก่งครับ <laughs> เอ้ยอันนี้นิ่งอ่ะเอ้ยอันนี้นิ่งมากเอ้ย
ไม่โดนก็ล่วงแล้ว
แล้วจะไปเดินชนทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปถึงหน้าปากซอยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อันนี้เขาจะแข่งกันคือแบบว่าให้เดาะบอลใช่ไหมแล้วก็เดินไปเดินกลับฮึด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 
อ่ะลองดู เอาละครับตอนนี้ร้อยแก้ว เฮ้ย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 เขาแข่งกัน ดอกเอาโอ้โห เฮ้ย เอาไม่หล่นเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่หล่นเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลูกเดียวเขาใช้ลูกเดียวเฮ้ย
เฮ้ย
โหฝั่งขวานี่แบบ
เฮ้ยเซียนมาก เซียนมากเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอาครับตอนนี้ครับฝั่งนู้นนำแล้วครับฝั่งนู้นนำแล้วเอา ไม่เป็นไรทางนู้นรับลูกพลาด เอาแล้วเอาแล้ว อ่านี่รุ่นพี่ศิษย์เก่านะครับเอานั่นไงโชว์ล้มแทนด้วยเฮ้ย น้องนะครับน้องนะน้องนะน้องนะเอาโอ้เฮ้ย ครับ คือจริงๆเก่งกว่านี้แต่เจอกล้องไง เอาเอา เดิมพันของเขาคนนี้คือแพ้ยี่สิบเนี่ยวิดพื้นยี่สิบนะฮะ นี่คือสปิริตอ่าแข่งต้องแข่งยันจบใช่ถูกต้อง เอาขึ้นต่อหลวงเอาเอาจบเอาจบ เออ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  เออ
ฝั่งนี้ชนะครับ
อ่ะเราตัดยี่สิบทีไปแล้วกัน ให้ดูภาพบรรยากาศน้องๆฝึกซ้อมนะครับ เก่งครับเก่งครับเก่งครับ
พี่ๆเขาลงสนามกันแล้วปะ
เฮ้ยเขาเล่นดีมากนะเอาร้อยแก้วลองดูให้ทันนะโอ้ยเสียวหน้าแข้งเลยเมื่อกี้ เอ้า เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว เป็นไง เป็นไงบ้างร้อยแก้วดู เฮ้ยนี่ไงที่เขาใช้ลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อสกัดโอ้ยโอ้ย นี่โกใช่ไหม ทำไมคุณขึ้นมาสูงอย่างขนาดนี้ครับ <laughs> อีโก้อีโก้สูงอีโก้สูง อ่าเขาเขาจะออกมาตัดบอลไง พี่น้ำตู้ตู้ โอ้ร้อยแก้ว ไม่ใช่ไม่
หน้ามาให้ได้ไล่
เอาหลุดแล้วเว้ยหลุดแล้วร้อยแก้วหลุดแล้วหลุดแล้วโคจะได้โอ้
อันนี้อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆที่แบบเล่นโปรแบบโปร professional ขึ้นแล้ว
โอ้
เอาดิเอาดิยิงดิ ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันมากเมื่อกี้ผมเห็นตอนเอาไม้ตี
ใช่ครับสนุกดีเพราะถ้าเล่นสนามใหญ่ก็จะมันเลยเดี๋ยวให้ลองลองให้ลองร้อยแก้วมาเล่นดู
ไหวหรือเปล่า <laughs> กลัวจะทำพี่เสียทีม
ลองดูก่อนลองดู
อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวดูนะ
สนุกจริงๆครับ ครับ
อันนี้เราเล่นกองอะไรอะครับ
อันนี้ผมเป็นหลังครับเป็นหลังอยู่จะอยู่ช่วงใช่ครับ
อ๋อเป็นเป็นแบ็คคอยดูอ๋อคอยสกัดบอล
ใช่ครับ
เฮ้ยมันมากอ่ะผมเพิ่งจะรู้จักกีฬาฮอกกี้จริงจังก็วันเนี้ย
สนุก
อันแน่ เฮ้ยโอ้โห นี่เจอน้องนะมาตัดบอลเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้โดนเท้ามันฟาวเหรอ
เปล่าครับ
อ๋อฟาวเลยเหรอฮะมันไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้นะ เหมือนตีมาโดนก็ฟาวเลยใช่ไหม โอ้โหเปาะเปาะเปาะเลยนะ กัน มาเกี่ยวกันโอ้ยแข่งกันเองยังมันขนาดนี้อ่ะถ้ากีฬาสาธิตจะขนาดไหนเดือดมากเลยเอ้ยเข้าเหรอโหป้าลืมดูหน่อยเดียว โห
มาลองดูมาเล่นดู
นี่โค้ชพระพระพระอากำลังตะล่อมให้มันเล่นใช่ไหมเมื่อกี้พี่คนนึงอ่ะคนเนี้ยเขายังบอกเลยให้ร้อยแก้วมาลองตีดูไหม
กำลังตะล่อมอยู่กำลังตะล่อม
โหบ้าผู้หญิงยังพอไหวผู้ชายนี่ไม่ไหวเลย
ถ้าแข่งกับทีมนี้ไม่ไหวแน่เขาซ้อมกลางสนามเธอมากินอะไรกันสองคน
สปอนเซอร์
อ๋อคุณแม่น้องๆนักกีฬาฮอกกี้มีตะเบียงอ๋อ
เรามากีฬาเนี้ยอิ่ม
โอเค
นี่ค่ะ อันนี้ของคุณแม่คุณแม่ลาบีฟ
อ๋อคุณแม่ลาบีฟอ๋อเห็นลาบีฟเมื่อกี้ในสนาม
นี่คุณแม่ลาบีฟทำขนมชั้นค่ะ
อันนี้อ๋อน้ำน้ำเก๊กฮวยที่ผมกินของคุณแม่เหรอโอ้
ขนมชั้น ใช่ของคุณแม่เอ๊ะ
อ๋อคุณแม่เอ๊ะอ๋อ
อันนี้อันนี้คุณแม่ชั้นไอ้ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอนะคะ
อ๋อ <laughs> คุณแม่ที่นี่มุกเยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูลงทีมใหญ่เต็มสนามนะครับตอนนี้คือให้นักกีฬาพักก่อน เราขอภาพหมู่หน่อย
บูหนึ่งนาทีเร็ว
หมู่หนึ่งนาทีนี่คือว่าที่แชมป์กีฬาสาธิตปีนี้นะครับ
สอง นะ
โอ้โห
มาเลยโค้ชมาผู้ปกครองมาเร็ว
โอ้ยเยอะมาก
เอาภาพ
นี่ คุณไม่เข้าไปหน่อยครับศิษย์เก่าอะไรเงี้ยโอ้ยเอาเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยสุดยอดที่นี่สั่งได้เลยอ่ะ
จริงๆแล้วร้อยแก้วต้องเข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะ
เอาอะไรแก้วไปอยู่ข้างในเอาโกอยู่ข้างหน้าอ่ะ
นั่งกับโกเลยนั่งกับ
โอ้สวยมากครับลูกนี้ โอ้ยเฮ้
สร้างภาพได้ดีมาก
เอากล้องกล้องนู้นครับกล้อง
โอเคโอเค สามสิบวิสุดท้ายเย้
โอ้ยน่ารักเอ้ยลืมข้างล่างลืมข้างล่าง อันนี้อันนี้ไม่ต้อง ขอบคุณทุกคนมากครับ เป็นไงบ้างเหมือนฟุตบอลไหม
เขาลงทีมใหญ่ไปแล้ว คือมันก็มีอุ้ยอุ้ยไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังรถระวังรถมา คุณคุณโดนอะไรครับ
น่าจะโดนใบเขียวค่ะ
สองนาทีคือคุณต้องนั่งอย่างเงี้ยสองนาทีเอ้าสบายแล้วตรงนี้โดนสองนาทีนั่งเฉยๆสองนาที
ใช่
แต่ว่าทีมเขาจะขาดคนไปคนหนึ่งไงเข้าใจไหม
เดี๋ยวแล้วทำไมต้องมานั่งสองนาที
คือเขาทำฟาวล์ทำฟาวล์แล้วก็เลยต้องโดนนั่งข้างสนามสองนาทีเฮ้ย
จากการที่ไรแก้วเห็นนักกีฬาสาธิตฮอกกี้ของเรานะคะซ้อมอย่างนี้คือซ้อมกันฉ่ำมากไรแก้วรับประกันได้เลยว่า กีฬาสาธิตปีนี้ฮอกกี้โรงเรียนสาธิตรามรามคำแหงต้อง
แชมป์
number one เท่านั้นค่ะ
คือคือไอ้ที่พูดนี่คือเราเป็นการเขาเรียกว่าไงนะ
อวย
ไม่ใช่เป็นการแบบเออเป็นการพูด
ขิง
แบบเออ
คู
ข่มขวัญ
อ่ะ
แต่สุดท้ายแล้วกีฬาทุกอย่างคือการ
ใช
สามัคคีใช่ไหมแต่เราก็พูดว่าปีนี้เราเหรียญทองนะครับ
่ แน่นอนค่ะแล้วถ้าใครอยากเห็นคลิปมา inside โรงเรียนสาธิตรามของไรแก้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบายและอยากเห็นกีฬาอะไรก็คอมเมนต์บอกไรแก้วไปเลยอยากดูวอลเล่เดี๋ยวก็จะไปถ่ายวอลเล่มาให้ดูบาสเกตบอลก็มาได้
ไปถ่ายให้ดูมีอะไรกีฬาที่เรายังไม่รู้จักอย่างน้อยๆวันนี้ก็เป็นกีฬาแรกเฮ้ยเทคบอลปีนี้เรามีด้วย
เทคบอลเทคบอลมีแล้วนะ
อย่างน้อยๆบอกได้เลยนะครับ
เฮ้ยแม่เลยหนูอยากได้
เฮ้ย นี่คนนี้สุดยอดแต่แหมเดินมาดิตลอดนักกีฬาเรานี่สุดยอด
สี่นาทีเลย
ไอ้นี่โดนทำฟาวล์สี่นาที
ก็แบบทำฟาทำฟา
อันนี้โดนไปสี่นาทีเพราะอะไรนะ
โดน
คุณ
กวาดไม้ตีเท้าเพื่อนครับ
คุณกวาดไม้ไปตีเขาเพื่อน ผู้ตาคุณดีมากเลยนะปิดตลอดเลยเนี่ย โอ้ โค้ชให้สปรินต์ครับตอนนี้